สวัสดีพี่น้อง สวัสดีช่วงแดดลมลมตกเลยพี่น้อง 5-6 โมงเลยพี่น้อง 5 โมงนี่แหละพี่น้อง ก็สิพาเบิ่งอัปเดตพวกนี่แหละพี่น้อง ที่เห็นนี่แหละพี่น้อง นี่แหละ ท่งไฮ่ท่งนาเฮาเนี่ย อัปเดตท่งไฮ่ท่งนานี่แหละพี่น้อง เครื่องปลูกของฝังเฮาเนี่ยพี่น้อง แดดอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย แดดอ่อนๆ ย่างเบิ่งหมากถั่วเบิ่งหยังแน่ แล้วก็นี่แหละ ไฮ่นาเฮาบ่องใดมันบ่งาม เฮาก็จั่งสิไปซามไปแซมมันพี่น้อง ชมบรรยากาศนี่แหละพี่น้อง ชมบรรยากาศ หมากหุ่งก่อนพี่น้อง หมากหุ่งก่อน หมากหุ่งเฮาก็ติดดอกอยู่พี่น้อง ติดดอกออกผลพี่น้อง ติดดอกออกผลแล้ว อีแม่ไปแหย่ไข่มดแดง แล้วเอามาอันหยัง โตอันใส่ห้องมดแดงมาปะ ดำไม่ดำมดแดงมาปะไว้นี่ มันก็เลยมีมดแดงพี่น้อง กำลังงามพี่น้อง อีกเป็นเดือนมาแล้วพี่น้อง จั่งสิได้ตำพี่น้อง อันนี้ก็เขียวดีปานหยังพี่น้อง หมากถั่วเฮานี่ ทันได้เกิดดอกซ้ำพี่น้อง จักยามใดแล้ว หมากถั่วปลอดสารก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง บ่ได้เร่งได้รีบได้ร้อนมัน แล้วแต่มันสิเกิดให้กินพี่น้อง เฮาก็บ่มียาฉีดเร่งดอกเร่งผลมันนะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดตามหลักการแบบที่เขาเคยเฮ็ดมาจั่งซี้นะพี่น้อง เฮาก็บ่แม่นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้พี่น้อง เฮาก็ปลูกแบบธรรมชาติ กึ่งธรรมชาติ กึ่งเคมีหน่อยหนึ่งพี่น้อง เคมีคือหยัง คืออาหารของพืช คือปุ๋ยพี่น้อง คือปุ๋ย นี่แหละ กึ่งธรรมชาติ กึ่งปุ๋ยพี่น้อง ผักอีตู่เฮาก็แจ๋วพี่น้องนะ อีตู่เฮาแตกดีปานหยังพี่น้อง อีตู่เฮา อีตู่ จักหน่อยก็สิได้เด็ดกินกับอันหยัง กินโซกับอันหยัง ข้าวปุ้นเลยพี่น้อง ข้าวปุ้น ตัวนี้แตกดีอยู่พี่น้อง ยอดนี่แตกดีอยู่พี่น้อง เบี้ยมันอยากให้แตกดีก็เอาอันเบี้ยอ่อนๆ น้อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ เบี้ยอ่อนๆ น้อยๆ นี่แหละมันสิแตกแบบนี้แหละ แตกเป็นพุ่มดีแบบนี้แหละพี่น้อง เบี้ยก็หาสิเกิดพุ่งมาประมาณข้อมือหนึ่งพี่น้อง นี่แหละ นี่แหละ ข้อมือหนึ่งนี่พี่น้อง เวลามันใหญ่มันจะเขียว มันจะแตกดีพี่น้อง อย่าเอาต้นใหญ่มาพี่น้อง ต้นใหญ่มามันแก่ไวพี่น้อง มันหาดว่าไงพี่น้อง มันหาดคืออย่างนั้นแบบนี้แหละพี่น้อง ต้นใหญ่มามันสิหาดแบบนี้พี่น้อง มันสิเป็นดอกพี่น้อง มันสิเป็นดอก เห็นบ่นี่ มันหาด ต้นใหญ่หลายมาปลูกมันก็บ่งาม เอาต้นน้อยดีกว่าพี่น้อง แนะนำเอาต้นน้อยดีกว่า เอาต้นน้อยดีกว่า ผักอีตู่นะ เบี้ยน้อยๆ ประมาณคาบนี่แหละ ข้อมือหนึ่งนี่แหละพี่น้อง น้อยๆ เบี้ยอ่อนๆ พี่น้อง มาฝังไว้ ฝังไว้นี่แหละพี่น้อง สู้กับฝังแบบ อยากได้แน่บ่อยากได้แน่นะพี่น้อง อยู่ไฮ่นาแบบพื้นที่จริง บ่แม่นอยู่กระถางนะพี่น้อง มันพื้นที่จริงมันอยากปลูกยากแน่ เพราะว่าดินเฮาอาจมีเชื้อโรคเชื้อรา ฝนตกมาจั่งซี้นะพี่น้อง ถึงมันเป็นหน้าฝนนำพี่น้อง ถึงมันเป็นหน้าฝนนำ นี่แหละพี่น้อง นี่แหละมันสิหาดแบบนี้แหละพี่น้อง ไป นี่แหละ ย่างชมไปเรื่อยๆ พี่น้อง เว้าไปนำ นี่พี่น้อง มาเบิ่งสระว่านี่พี่น้อง ลูกปลาค่อพี่น้อง เห็นอยู่บ่พี่น้อง บอดอยู่นะ นั่นแหละคือลูกปลาค่อพี่น้อง ลูกปลาค่อเห็นบ่ หมู่หนึ่งอยู่พุ้นพี่น้อง สละ พูดโอ้โหพี่น้อง หมู่หนึ่งอยู่ หมู่ลูกปลาค่อน้อยพี่น้อง ปลาค่อน้อยคุปีพี่น้อง มันสิมาแบบนี้แหละ มันสิมาแบบวางไข่แบบนี้แหละ วางไข่แบบนี้แหละพี่น้อง เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วพี่น้อง สระตัวนี้ ถึงมันจะแห้งกะยา จักมันมาแต่ไสพี่น้อง บ่ฮู้คือกัน เป็นวัฏจักรของธรรมชาติ มันมาได้ตัวของมันเองพี่น้อง ยิบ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 อยู่หั่นน่ะ นี่พี่น้อง วางแผนไว้แล้วพี่น้อง วางแผนไว้แล้วนี่แหละพี่น้อง ตั้งแต่ถมท่อมาพี่น้อง นี่แหละ ก็สิวางแผนถมท่อไว้มัน เพื่อว่าย้านมันหนีพี่น้อง เลยมัด เวลาน้ำท่วมมาแล้วสิเอาแยงมามัดไว้จั่งซี้เลยพี่น้อง ย้านมันหนีพี่น้อง กั้นไว้ กั้นไว้แล้วก็เผลอๆ เฮาได้กินพร้อมพี่น้อง วางท่อไว้ วางแผนไว้พี่น้อง เวลาน้ำท่วมเต็มท่อเป็นฮูท่อพี่น้อง น้ำล้นออกมา ย้านมันหนีนะ มันหนีออกนะพี่น้อง ก็เลยมัดแยงไว้พี่น้อง มัดแยงไว้ นี่แหละ ถ้าลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าฝนตกมื้อใดมันสิออกอยู่ จั่งสิมายามเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง เอามัดแยงรัดท่าไปเลยพี่น้อง <laughs> ป้องกันไว้ ป้องกันไว้พี่น้อง ป้องกันไว้พี่น้อง ข้าวหว่านเฮาก็สวยงามอยู่พี่น้อง แซม บ้องแซมนี่พี่น้อง แซมพี่น้อง ขุดดินขึ้นมาแซมไว้พี่น้อง นี่แซม คนแซมพี่น้อง อยู่กลางไฮ่นานะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง ก็บ่มีหยังมากมายคลิปนี้ พาชมบรรยากาศ ขางหมากถั่วแน่ นี่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ